สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับตามระบบนะฮะตอนนี้นะฮะระบบของเราก็กำลังเดินทางเป็นแท่งที่1เนาะก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับนะฮะถึงจะขึ้นต่อก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อมีนิดเดียวผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งแดงเลยนะฮะปิดแท่งแดงไปนะครับแท่งแดงที่ต่ำกว่าด้วยนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะ confirm แล้วนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็มีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็เหลือเยอะอยู่นะครับนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่เขายังทำเป็นแค่หลุมๆเนินๆอันนี้ยาวมาเลยนะวิเคราะห์มาแล้วตั้ง 3-4 เดือนก็ยังไม่ไปไหนนะฮะโมเมนตัมระยะกลางนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบกำลังเริ่มนะฮะเป็นรอบสัญญาณในระยะใกล้มีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับเกิดจาก Action Market เมื่อวานนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วเป็นแท่งที่3นะฮะก็อยู่สักประมาณ 300-400 จุดอยู่เลยนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาจะเป็นการจบรอบเฉยๆจบรอบสัญญาณก่อนหน้านั้นเฉยๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเบรกก่อนและผลปรากฏว่าก็จบรอบด้วย Action Market แล้วก็เป็นรอบสัญญาณใหม่นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะเหลือไม่เยอะแล้วก่อนที่จะเกิดการพักตัวหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ supply effective expansion นะครับนะฮะใครที่ กราฟวิ่งมาสักประมาณ 2-3 จุดก็น่าจะมี supply effect เกิดขึ้นมาบ้างนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นรูปเนินๆนะตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับเขาเกิดการพักตัวของรอบสัญญาณนี้เองอ่ะรอบสัญญาณโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ขึ้นวิ่งขึ้นมาตั้ง 4,000 กว่าจุดนะครับมีการพักตัวก็ตั้งแต่ตรงนี้นะก็ลงมาก็เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะลงได้อีกนิดหนึ่งก่อนที่จะเกิดการพักตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว10แท่งก็ประมาณ 1,000 กว่าจุดนะฮะ 1,800 กว่าจุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะครับนะเขากำลัง confirm ว่าเป็นขาลงและมีโอกาสจะลงได้อีกนิดนึงผลปรากฏว่าก็อยู่ในกรอบก่อนหลังจากนั้นเกิด action นะครับก็ย่อตัวลงมาตามระบบจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็ยังอยู่อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะมีอีกนิดนึงนะฮะระดับหนึ่งเลยทีเดียวก่อนที่จะเข้าจุด over นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะฮะหรือฝั่งขาลงชัดเจนก็ตอนนี้ก็กำลังทำเป็นรูปอยู่เนาะนะฮะอาจจะเป็นค่อยๆไหลลงก่อนนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับกับก่อตัวนะครับในส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้อาจมีโอกาสย่อตัวลงได้อีก1ชุดนะครับนะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับพรุ่งนี้เรายังมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับเวลา 2 ทุ่มโดยประมาณจนถึง 4 ทุ่มกว่าๆนะครับนะฮะจากวิเคราะห์เมื่อวานนะครับวิเคราะห์บอกแล้วว่านะครับปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นเอฟเฟกต์นะครับนะฮะมันสวนทางกับนะฮะสวนทางกับทางเทคนิคโดยสิ้นเชิงดังนั้นจะทำให้นะครับตลาดนะครับหรือว่ากราฟนะฮะเกิดการไม่ค่อยเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนะฮะพอหลังจากเมื่อวานนะครับดังนั้นนะฮะเมื่อเกิดการพักตัวแล้วกราฟเริ่มก่อตัวใหม่แปลว่าปัจจัยกระทบค่าเงินนั้นนะครับมีผลนะฮะมีผลโน้มน้าวนักลงทุนให้ตัดสินใจนะครับทำให้เกิด pattern ที่ถูกต้องนะครับเมื่อเกิด pattern ที่ถูกต้องนะครับใน time frame เล็กๆก็จะสืบเนื่องนะฮะหาก action นั้นกระทบต่อไปเรื่อยๆก็จะทำให้นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟกลายเป็น pattern trend ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับแบบนี้นะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาด Forex น่าจะจำกันได้นะครับใจเย็นๆนะครับวันนี้ก็ยังคงมีข่าวที่เป็นปัจจัยอีก 2-3 อย่างนะครับแต่ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ว่าเป็นวันที่ตลาดจะหยุดแล้วนะครับนะฮะเพราะว่าตลาดจะไม่เคลื่อนที่นะครับเพราะว่าตลาดรองนะตลาดรองจะไม่เคลื่อนที่วันนี้นะครับก็คือตลาด CNY นะครับ Chinese หยวนนะครับก็จะไม่ค่อยเคลื่อนที่สักเท่าไหร่เพราะตลาดเขาปิดนะครับแบบนี้นะก็จะทำให้ส่งผลนะครับส่งผล 10% ทำให้ทุกค่าสกุลเงินนั้นนะครับจะไม่มีปัจจัยที่กระทบนะฮะ จะไม่มีตัวกลางที่ทำให้ปัจจัยกระทบนะครับแบบนี้เนาะเราเรียกว่าเอฟเฟกนะครับไม่ใช่ปัจจัยนะครับผลของปัจจัยเกิดเอฟเฟกนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆเนาะนะครับวันนี้ก็ตลาด down แล้วนะครับนะฮะวางแผนกันดีๆแล้วก็วางMoney Management ที่เป็น Real Time นะครับ1ชั่วโมงวันนี้นะครับใครเทรดใน Time Frame ที่1ชั่วโมงนะฮะ Money Management ก็ยังน่าจะอยู่สักประมาณเอาบริเวณนี้แล้วกันนะฮะสัก 4-5,000 จุดนะฮะเผื่อไว้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ